แม่แพรวแฮปปี้มาแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินยามมื้อเช้า มากินข้าวเช้านำกันจ้า ตื่นขึ้นมาเห็นหน้ากันก็เอิ้นกินข้าวโลด มาพี่น้องมา พุ้นน่ะ กำลังเฮ็ดแนวกินซอยกัน ยังอยู่บ้านป้าหนิงคือเก่าล่ะจ้านี่ ยังบ่ได้กลับทบเทื่อ ยังบ่ได้กลับหนองคายเทื่อ ยังอยู่นนทบุรีอยู่นะจ๊ะ นี่ ทอดหมู ตำบักหุ่ง ป้านิดเราผัดสะตอ ผัดกุ้งใส่สะตอ แม่นบ่ บอกเอิ้นถืกบ่นี่ป้า นี่ผัดกุ้งใส่สะตอโดยเชฟปนิด โอ้ ไฟเตอร์ตื่นแล้วเหรอ ไฟเตอร์ โอ้ย ไฟเตอร์ตื่นแล้ว
ตอนมันฝันนั่นแหละ
เออ เดี๋ยวอยู่นะกินเฮาเต็ม ป้าเป้ากับตำบักหุ่ง โอ้ย น้ำลายแตกป้า ฮะ บ่ เออ นั่นแหละ อยู่กับยายหนิงไง ยายหนิง ยายหนิงเป็นลาว พากินก้อยกินลาบ อ๋อยกินข้าวด้วยกันเร็ว เออ ป้าหนิงมา อาออดนะ เอา เป็นไง พอบักลิ้นไหม้พร้อมพี่น้อง กินกับก้อยกับลาบแซ่บๆ
เนี่ย เอาได้ไหม
เอามังควรก็ตำมันขมดี มันขมมัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มากินข้าวแม่แพ้วตรงไหนถึงบดไป
อันนี้เหลือแต่ตอนบักลิ้นกับเปลือกบักนาวเด้อ อย่าลืมเกลือด้วยล่ะ เกลือปูสีทองขึ้นมา
อะไร ถ้าใส่ตะไคร้ก็เป็นกล้วย
โอ้ ญาติกัน ขาดอ๋อยไม่ได้นะงาน
น้ำทะเลเหรอ
ไม่ใช่ เม็ดทุเรียน
เม็ดทุเรียน อ๋อยเอ้ย ไปกินทุเรียนต่างข้าว
ไม่ต้องพูดหรอก
เมื่อก่อนเนี่ย
สุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้ย
เรื่องนี้เราต้องเรียนมาไม่ใช่เส้นนี้นะ เลาะไปนู่น ถามสะพานคลอง ที่มึงยังลงให้เจ้า
มาเขาเรียกเขา
นั่นเล็กเห็ดนะกิน เขาเรียกอะไรนะเล็ก
ผ้ากุ้ง
ผ้ากุ้ง
ผ้ากุ้งหรือลาบกุ้ง
ลาบกุ้ง ก้อยกุ้ง ผ้ากุ้ง ลาบกุ้ง ก้อยกุ้ง
นี่ตัว
แซ่บ
ปลาเนียดกับปลากุ้ง
ไปบ่ายจะพาเดินมาทางเดิมอ่ะ แจ๋วเลย แจ๋วใช่ไหมเนี่ย แจ๋วเลย
โคกใหญ่เลย อ๋อย
ต้องนั่งข้างกันด้วยกัน
ก็จะพูดเลย
แล้วได้ก็ว่าเออแล้วว่าให้เมียไปนั่งไอ้
ได้เรียกว่า
ชายสงคราม
นั่งติดกันได้เปรียบมูปวดหลังปวดเอวแล้วคอยปีพี่เออที่กันเบิ้งว่าเออได้เปียกันมองได้เปรียบผัดบ่มองได้เปรียบมอง
ต้องนั่งขันกันแม้เนาะเขาทำท่าบรูดเนาะ
บ่นั่งติดกันน่ะมันดีแล้วได้เปรียบมูแล้วบ่ทำท่าปวดเอวปวดหลังเอาไพ่กันเบิ้งว่าเอามาเด้อเอามาเด้อเฒ่าเอามาเด้อเฒ่าจริงๆนะ
แกนี่ให้นะ
ไอ้ผัวแข้งนั่น
แกะให้หน่อย
เมียขี้หมูเสือกว่ามันบ่ผ่าน
ทุนแตงกวามันมากัน
ผมลืมผมจำได้อยู่อะ
ไอเดียอยู่บ้านเนี่ย
ไปงานบอกว่าวันนี้
ทำงาน
ไปอยู่
ไม่กินข้าวเหรออ้าวศุกร์เสาร์เขาไม่หยุดเหรอ
อืมก็อยู่ตั้งหลายวันแล้วเนาะ
วันนี้วันศุกร์
โอ้
หยุดหลายวัน
มันเคยหยุดศุกร์เสาร์
โหยังเหลืออยู่
นี่เขาหยุดหลายวันนะ
มันไม่เกี่ยวว่าหยุดหลายวัน
เหลืออยู่
ไม่ใช่มันตารางหยุดเขา
บ่อะไรมันเหลืออยู่ก็ของอยู่เหลืออยู่เดี๋ยว
เนื้อไม่ใช่ตลาดเหรอ
กูงง
ไม่ใช่ตลาดเจ้าพระยาไงตลาดซิตี้อ๋อ
อ๋อยของผมอร่อย
เอาเลยจ้า
แพงไหมเนื้ออยู่เนี่ยเนื้อวัว
โลเท่าไหร่
ไม่รู้อะสั่งแล้วก็รีบแล้วก็
โลเท่าไหร่
เพราะบ้านเราโล
แพงนะ
300
มันไม่ถึงหรอกมั้งไม่รู้ว่าเกือบพันอะที่หนึ่งขาย20 บาทพันเนื้อ3 โลตับครึ่งโล
อ๋อก็พอๆกันละมั้งไม่ให้เยอะขนาดนี้ให้นิดเดียวเขาซื้อ
ชุดลาบอะไรเหรอ
อันนี้ไม่ได้ซื้อเป็นชุดไงซื้อแยก
ไม่ ชุดซื้อแยก
อืม
ซื้อแยกซื้อเป็นชุดมันน้อย
อืม
ไม่ให้เนื้อเยอะ
อร่อยหอยกินไปยังไง
อ้าวหอยไม่ได้อุ่นมาหามือดู
เอ้า
ลืมอุ่นหอยหอย
รู้อิ่มแล้วป่ะ
กินไม่เยอะ
ไฟมันเหลือน่ะ
หนูได้เอ็ด
หม้อซึ้งน่ะอ๋อยหม้อซึ้งน่ะเอาหอยออกมาอุ่นกันล่ะไฟมันก็เหลืออยู่ใส่หม้อซึ้งไปเลยเดี๋ยวพี่จะล้างถ้วยให้
หม้อถึงไหน
นั่นเด้หม้อซึ้งที่เราอุ่นอยู่นู้น
ข้าวยังไม่อะไรมาเลยโอ้โห
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลายเลยแหละ
แซ่บหลาย คนไทยก็แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มันเย็นมันเย็น ไม่ใช่เผ็ดนะมันเย็น
เขาไม่ได้อยู่ในการ ไม่รู้ใครพูดใครหรืออะไรเงี้ยคนเราอยู่ดีไม่ว่ากันง่ายๆหรอก
ไม่หมายถึงว่าทางนี้อาจจะว่าไม่เอา
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เออกับน้ำมะพร้าวกินนี่แหละ
น้ำมะพร้าวกิน น้ำมะพร้าวอาเชษบอกให้กิน อร่อยไหมอร่อย อะไรของเก๋มันก็อร่อยอยู่แต่ว่ามันอะไร อิ่มแล้วก็แยกย้ายกันพี่น้อง แยกย้ายกันน้าน้ำแล้วก็มานอนเล่นพักผ่อนเราก็บ่ค่อยสบาย นอนเล่นพักผ่อนดิ
บ่แม่นพี่น้ำพี่น้
จ้ะกินข้าวเช้าอิ่มเรียบร้อยอิ่มแป้แล้วจ้า จ้า กินข้าวเช้าอิ่มแล้วนะคะ พี่น้องแซ่บบ่ แม่แพรวก็แซ่บแซ่บจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ